โดยอันนี้ก็ฮานน่ะไม้ล้านเศร้าเนาะเพิ่นค่ายรถค่ายเครื่องอ่าค่ายเครื่องอะไหล่เนาะทุกอย่างเลยอะไหล่รถใหญ่อะไหล่รถจักรอะไหล่หยังก็มี รถเพิ่นก็ไล่จนบ่มีบ่อนที่อยู่เนาะ อันนี้เจ้าของห้างอันนี้น่ะ ร้านเศร้าคนนี้นี่เจ้าของห้างพาไปเยี่ยมอันนั้นเป็นฟ้าเนาะ อันนี้ก็พนักงานผู้ดีเด่นเพิ่นอันนี้นะ พนักงานดีเด่น โอเค โอ้เต็มหมดตัวนี้ก็ได้มันจะคั้นตัวนี้ก็ได้ โดยมื้อนี้ร้านเศร้าพามากินข้าวอยู่ร้านอาหารยัง
ร้านอาหารแบมบู
แบมบูอยู่อยู่อยู่แถวใดนี่
แม่น อยู่บ้านท่าสุก
อ๋ออยู่บ้านท่าสุขไปเบิ่งกันเลยเนาะบรรยากาศดี มักบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่นะเคย
เอาไปเลย เอาเธอแรกครับมานี่นะ
เทื่อแรกบ่นี่ค่ะค่ะเขาเจ้าเฮ็ดนะ
สมซื่อเนาะ
อืมดิ
อ่า
มันเป็นบอนอ่า
บ้านป่าไผ่
อืม ดิเขาเจ้าเฮ็ดนะ มีบอนให้นางสิมานั่งกินอยู่พี่ก็ได้เนาะ มานั่งกินอยู่เฮ็ดก็ได้ โอเค
เข้ามาในนี่บรรยากาศดีดี ลมลื่นดี มีแต่ป่าไม้ไผ่เนาะ ป่าไม้ไผ่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของอ่า
งามงามร้านอาหารเขาเจ้า
สวนของเขาเจ้านี่เลย
เป็นแต่ป่าไผ่
น้ำฝนก็แอกทายางมาต๊อกต๊อกเลย <laughs> มานี่ก็สิแม่นเขาเจ้าก็สิโซเหล้าโซ อ่าเครื่องดื่มเขาเจ้าเนาะเอกลักษณ์ของเขาเจ้าแม่นเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดอุปกรณ์ในการแต่งกินเนาะ
แคมคาน
คือ
แคมน้ำคาน
ส้อมบ่วงจานบ่
อาจารย์ปฏิบัติ
อ่า
เพน
ทุกอย่างเนาะแม่นบ่ได้ใส่อ่า อ่าแบบถ้วยแบบจานหั้นนะมันสิใส่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเจ้าเลยก็ดีอยู่เมืองหลวงก็สิมีแต่ร้านอาหาร นี้แห่งเดียวหั้นแหละมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเจ้าอ่าว่าไม้ล้านซาวเพิ่นสิสั่งอาหารหยังแด่ไปเบิ่งนำกันเลย อ่าสิมีหยังแด่เนาะโอเค ช่วงระยะถ้าอาหารลงก็สิถ่ายภาพบรรยากาศ ทางแคมคานเนาะร้านอาหารเขาเจ้าตั้งอยู่แคมคาน ถ่ายภาพบรรยากาศอยู่ในร้านให้เบิ่งเนาะก็พอดีพอ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี แม่แก้วเพิ่นทักว่าแม่แก้วว่าซั่นสบายดีเพิ่นว่า ไปไสก็ เอฟ ซี น่าฮักน่าฮักเห็นแม่แก้วแล้วก็ถามสบายดีแล้วก็ขอถ่ายรูปเนาะน่าฮัก เอฟ ซี เบิดทุกคนนั่นแหละอันนี้ก็หน่อไม้แกงหน่อไม้มาละบ่วงเป็นบ่วงข่าไก่เด้นี่ อ่าแบบตะกี้อยู่ไร่อยู่นาเฮาเนาะเพิ่นบ่มีบ่วงเหล็กบ่วงสแตนเลสเพิ่นก็เฮ็ดบ่วงข่าไก่นี่แหละเฮ็ดสดกินไปไร่ไปนาสมัยตะกี้ยังน้อยหั้นนะ มากินนำกันเด้อกินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อ
นาดวงยักหัวแล้วมัน
ฝันตัวเอง ลิ้นพี่น้องแต่น้อย
คือลิ้นของคือลิ้นของจำปาเนาะสมัยยังน้อย เห็นบ่เขาจะเฮ็ดไม้เฮ็ดข้าวหุงโอ้มีตำมะฮุ่งนำมาเอามาสนิทดู ตำมะฮุ่งหลวงพระบาง
ตำข้าวเหนียว
นี่คน ตำมะฮุ่งหลวงพระบาง แซ่บๆอร่อยอร่อยเลย มีแจ่วนำด้วยนี่นะ
จำหุ่งอย่างสองอัน
แจ่วมะเผ็ดหนุ่ม
จำหุ่ง
ตำบักหุ่งหลวงพระบาง
ตำมะฮุ่ง
แซ่บบ่
เออปลา ตัวนั้นนั้น แพ็คไว้บ้าง ตัวนั้นแพ็คไว้ ขอบใจล้านเศร้าที่เด้อที่พามาเลี้ยง นี่ได้บักงามๆก็จะเห็นบ่ เห็นบ่เห็นงามมาต้องมาแต่ง ไปนั่งอยู่พุ่นในบ้านหนึ่งไปนี่ อืม
เออได้อีซอกขี้เออเอาหยดได้
บายบาย ขอบใจเด้อที่พามากินอาหารแซ่บๆแล้วกลับก่อนไปไปบ่อนใหม่